นี่ค่ะทุกคน นี่ก็คือผักติ้วที่เก็บได้ ถ้าไม่เก็บตอนนี้เดี๋ยวเขาแก่แล้วค่ะ ก็เก็บไม่ได้แล้ว
ผักติ้วฝรั่ง หรือภาษาอังกฤษเรียก sorrel หรือภาษาฟินนิชเรียกว่า suolaheinä มีรสชาติออกเปรี้ยวๆเหมือนผักติ้วบ้านเรา กินได้ทั้งสดและสุก เอามาแกงส้ม แกงไก่ แกงปลา แต่ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเขาเป็นยาระบายอ่อนๆ อย่ากินเยอะ
กินแต่พอประมาณก็พอค่ะ เสียงหักป๊อกป๊อกกำลังสวยๆเลย เก็บ อดไม่ได้ เสียงฟ้าร้อง คนได้ยินไหม
ผักติ้วฝรั่งที่ปลูกเอาไว้ที่สวนจะเป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะ ใบเขาคล้ายกัน ดอกเขาคล้ายกัน แต่เพียงแต่ว่าก้านเขาออกจะแดงๆหน่อยหนึ่ง เดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ รสชาติจะเหมือนกันเลยค่ะ ว่าเขามีชื่อทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ ชื่อของเขาคือ Rumex
คือผักติ้วฝรั่งที่เก็บได้